อายุยืนหมื่นปีด้วยเห็ดหลินจือ ปรมาจารย์ทางการแพทย์ได้บรรยายสรรพคุณของเห็ดหลินจือไว้ดังนี้ เห็ดหลินจือช่วยเพิ่มพลังชีวิต รักษาโรคแน่นหน้าอก บำรุงหัวใจ เป็นยาอายุวัฒนะ ทำให้มีกำลัง ทำให้ความจำดี ทำให้ประสาทสัมผัสต่างๆดีขึ้น ส่งเสริมการไหลเวียนของโลหิต ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง สีหน้าแจ่มใส ชะลอความแก่ รักษาและต้านมะเร็ง รักษาโรคตับ ขับปัสสาวะ ปรับความดันโลหิตทั้งสูงและต่ำ ภาวะมีบุตรยาก การเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ โรคภูมิแพ้ โรคประสาท ลมบ้าหมู เส้นเลือดอุดตันในสมอง แก้โรคอัมพฤกษ์ ปวดเมื่อย ปวดข้อ โรคเกาต์ เส้นเลือดหัวใจ ริดสีดวงทวาร อาหารเป็นพิษ แผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ หากรับประทานเป็นประจำจะทำให้มีสุขภาพแข็งแรง ในระยะ 100 ปีที่ผ่านมา ในประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลี สหรัฐอเมริกา และประเทศในแถบยุโรป ได้มีการวิจัยเกี่ยวกับสรรพคุณทางยาของเห็ดหลินจือ ซึ่งพบว่าในเห็ดหลินจือมีสารออกฤทธิ์และสารที่มีสรรพคุณทางยาเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น 1. สารโพลีแซคคาไรด์ช่วยบำบัดโรคมะเร็งและยับยั้งการเกิดมะเร็ง 2. กรดกาโนเดริก มีฤทธิ์ลดความดันโลหิต ลดไขมันในเลือด ต้านสารพิษในตับ ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งตับ 3. กาโนเดแรน มีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด ลดการอักเสบ 4. อะดีโนไซน์ออกฤทธิ์ยับยั้งการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดในผู้ป่วยโรคหัวใจ หรือความดันสูง แก้โรคอัมพฤกษ์อัมพาต 5. กาโนสเตอโรน กระตุ้นการทำงานของตับ 6. สารในกลุ่มโปรตีน กระตุ้นภูมิต้านทาน 7. เบต้าดีกลูเคน มีฤทธิ์ในการต้านมะเร็ง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงหัวใจ ต้านการอักเสบ 8. สารอินเตอร์ลิวคิน ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน 9. สารเฮมิเซลลูโลส ต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ ช่วยลดการเกิดโรคมะเร็ง 10. อัลคาลอยด์ทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น 11. เยอร์มาเนียม กำจัดสารพิษในร่างกาย ทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้น กระตุ้นภูมิต้านทาน เพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาว ลดอาการปวดต่างๆ 12. ไลโซไซม์และโปรตีเอส ลดอาการอักเสบเรื้อรัง แก้โรคหอบหืด แก้ไอ แก้เสมหะ แก้สิว ลอกฝ้า กระ ชะลอความแก่ และลดริ้วรอยก่อนวัย 13. สารอาหาร เกลือแร่ วิตามิน กรดอะมิโน กรดไขมัน ใยอาหาร เอนไซม์ จากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และความเจริญของสังคม การแพทย์ที่สืบทอดตามประเพณี จะยอมรับและให้ความสำคัญเรื่องการรักษาโดยธรรมชาติ หรือที่เราเรียกว่าแพทย์ทางเลือก วิธีการรักษาโดยธรรมชาติ คือการใช้สมุนไพรในการรักษา ทำการรักษาอย่างเหมาะสม เพราะจะปลอดภัยกว่า และมีผลข้างเคียงน้อยกว่า การใช้ยาที่มีสารเคมี สมุนไพรที่ตำราการแพทย์ต่างๆ พูดถึง มีจำนวนมากกว่า 3,000 ชนิด เห็ดหลินจือ คือสุดยอดสมุนไพรที่ถูกกล่าวถึง เป็นที่รู้จักและเป็นที่ต้องการของคนทั่วไปมากที่สุด